เปิดท้ายไปแล้วนะครับ ผมพามาดูท้ายรถ ท้ายรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องแกะชิ้นนี้ออก แล้วก็ อันเนี้ยไม่รู้เบียดได้ไหมถ้าเบียดได้ก็ไม่ต้องแกะแต่ถ้าเบียดไม่ได้ต้องถอดไฟนะครับเพื่อจะถอดชิ้นกลางนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาดูสายไฟก่อนว่าเดี๋ยวเราจะเอาสายออกจากตรงนี้นะดึงอันนี้ออก นี่ดึงอันนี้ออก ดึงนี้ลงเลย นี่เดี๋ยวสายไฟเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเข้ามาทางนู้นอ่าเดี๋ยวผมจะเอาฟิตเทปแทงโอ้เนี่ยตรงเนี้ยมองเห็นเลยมองเห็นมองเห็นรูสายไฟเลย อ่ะดึงนี้ลงนะครับ ฮึบแทงเข้าไปนะครับ ถ้าถ้ามามองจากรูเนี่ยจะเห็นเลยว่า มันจะมีช่องอยู่ ไม่ออกเดี๋ยวผมแทงจากข้างหน้ามาข้างหลังเลย จะเห็นชัดกว่า อ่ะ มาแล้วโผล่มานี่แหละ เห็นไหม นี่แล้วเดี๋ยวผมไม่พันเอาสายจากข้างหน้าตามเข้ามานะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับส่งเข้ามา นี่มาละ เห็นไหมเดี๋ยวผมไปปิดข้างหน้าก่อน ผมบอกแล้วเทปมันเหนียว โอเค เดี๋ยวเราแกะกิ๊บกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณบริษัท ซี เอส Auto Parts นะครับเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะเขาขายพวกเนี่ยเฟืองกระจกกลอนประตูนะครับ มอเตอร์ กระจกไฟฟ้านะครับมอเตอร์กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะเนี่ยกิฟต์ต่างๆเนี่ยเขามีนะครับสนใจอุปกรณ์นะครับสามารถสอบถามเขาได้เลยนะครับตามที่อยู่ด้านนี้ได้เลยครับ เราต้องแกะกิ๊บพวกนี้นะเพื่อจะถอดฝาชิ้นนี้ออก อันนี้ง่ายหน่อยไฟถอยอยู่นี่ นะไฟถอยอยู่นี่เราไม่ต้องลากสายมาบางรุ่นน่ะ ร้อยสายขึ้นฝาแต่ว่าไฟถอยอยู่ข้างล่างต้องลากสายขึ้นอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแกะนี่แป๊บนึงนะ แกะให้ดูก่อนตวง อุปกรณ์งัดกิ๊บครับถ้าไม่มีก็คีมตัด แทงเข้าไปเลย นี่ออกละ เห็นไหม เดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงนะ แกะลงมาหมดแล้วนะครับเราก็จะเจออันนี้ เห็นไหมโล่งๆแบบนี้เลยแต่เราจะต้องร้อยสายผ่านช่องตรงเนี้ย ผมลองก่อนดีว่ามันออกได้ไหม แกะแป๊บหนึ่งอ่าแต่แล้วก็ขยับดูซิว่าออกได้ไหม จำได้ว่าแคมรี่มันชอบติด เนี่ยจริงอะไม่ออก เดี๋ยวผมจะลองแกะฝาก่อนนะแกะฝาดูว่ามันแกะได้ไหมถ้าแกะได้ก็โอเค วิธีแกะฝานะครับ สังเกตดูดีๆนะข้างๆ ข้างๆฝาเขาจะมีรูเขาจะมีรูกลมๆอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขาจะมีรูกลมๆอยู่ เอาหาอะไรแหลมๆแทงเข้าไปนะแล้วก็ดันข้างออก ออกละ เวลาเปลี่ยนหลอดไฟหรี่ก็ต้องอย่างเงี้ย มันแกะจากข้างในไม่ได้นะครับ เห็นไหมฝามันหลุดออกมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบนี่ เห็นไหมครับ เมื่อกี้นะที่ผมบอกนะ แทงตรงนี้ แทงเข้าไปแล้วเกี่ยวงี้ มันก็จะหลุดออกมา นี่ อันนี้ไฟถอยอันนี้ไฟหรี่นะ ผมจะดันตัวไฟตัวกรอบไฟหรี่ออกมาก่อน ดันจากข้างในได้นะครับนี่ดัน เห็นไหม ถ้าเราถอดปลั๊กแล้วมันจะดันออกมาอย่างนี้ได้ อันนี้แตกด้วยนะเนี่ย เห็นไหม มีรอยแตกอยู่ Your light broken นะ เนี่ย this เนี่ย เนี่ย your light this broken little อ่า who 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 will change your light อ่ะ I think I think อ๋อ you โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องตะไบตรงนี้นิดนึงนะครับ เพื่อร้อยสาย ที่เราต้องตะไบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราร้อยสายไฟออกทางเนี้ย มันจะหนีบสายไฟนะ ถ้าไม่ตะไบมันจะหนีบสายไฟ นี่อย่างงี้ โอ้ I don't like this sound
<laughs> So yeah.
yes อ่ะ เดี๋ยวเราตะไบเรื่อยๆนะครับ ตะไบให้มันเป็นร่องสายไฟก่อนนะ อ่ะ ตะไบได้ร่องหน่อยแล้วนะ ไม่รู้เห็นไหม เห็นไหมมีร่องแล้วเห็นไหมหมุนตะไบจนได้ร่องแล้วเห็นไหมแล้วก็สายเนี่ย แทงเข้าไป เสร็จแล้วก็นี่อย่างงี้เราก็เหลือสายไว้ เราจะกล้องไว้ตรงนี้ใช่ไหมเราก็หย่อนสายไว้หน่อยนึง บางทีผมชอบดันไว้ข้างล่างแต่ว่าไม่ดีอ่ะมันหนีบ ดันไว้ข้างล่างมันหนีบ อ่ะเดี๋ยวผมร้อยแป๊บนึง เนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวนั้นดันเข้าไป ดันได้เลยนะ แต่ว่ามันมือเดียวทำงานไม่ถนัดนะครับ ขออนุญาตนะ เดี๋ยวผมดันดันสายดันเก็บเข้าไปก่อน อันเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมแกะออกมาเนี่ยมันหัก เห็นไหม มันหักเพราะว่าพี่เจ้าของรถเขาแกะไว้ก่อน วิธีนะ เราหยอดกาวร้อนมันก็พออยู่นะ แต่อยากให้มันแข็งกว่านี้นะ มันมีสูตรอยู่เดี๋ยวผมทำให้ดู ใช้แฟบเนี่ย use this แฟบอ่ะ
Hot glue, what is that? It's a detergent. Oh, detergent.
อ่า you use you use use this little
Yeah, yeah, yeah.
อ่าฮะ
I use tissue
อ่า yes yes
because this is hot glue.
same tissue tissue same same tissue
Tissue, tissue. Ah, <laughs>
อ่า นี่นะครับ เราโรยแฟบลงไปนะ
tissue paper.
เสร็จแล้ว หยอดกาวหน่อย
They cannot ban without nothing.
แล้วมันก็จะเกาะกันเป็นเป็นก้อน
Tissue paper. I put tissue paper.
เห็นไหม yes tissue paper yes
Yeah.
can tissue ก็ได้
First time, first time I see powder. This uh,
อ่าฮะ powder อ่า
I know tissue paper.
นี่ พอพอมันเกาะกันนะครับ เห็นไหมตัวแฟบเนี่ยมันจะมันจะแข็งเป๊กเลยเนี่ย แล้วมันก็จะอยู่ หรือว่าถ้าไม่มีแฟบไม่จะบอกว่าไม่มีแฟบที่บ้านก็มีกันอะยังไงก็ต้องมีแฟบอะหรือว่าใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับทิชชู่ทิชชู่แล้วก็หยอดกาวก็ได้มันก็จะแข็งเหมือนกันประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยก็จะใช้ได้อีกนาน อันนี้ถ้าไม่แข็งนะเดี๋ยวพอเราปิดฝาเข้าไปอ่ะฝาล็อกเข้าไปอ่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหักแล้วมันก็จะหลุดอีก เรา เราถอดมาผมให้ดูตรงนี้นิดนึง พอเราถอดเก๊ะมาเนี่ยเราจะเห็น อันนี้ก็คือช่องใส่กรองแอร์นะครับ นี่ผมจะแกะให้ดูอีกทีนึงนะ พอดีเมื่อกี้ผมแกะไปแล้วเนี่ยกรองแอร์นะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้นะ เราถอดเก๊ะมาจะเจอเลย คันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ ก็ยังใสสะอาดอยู่แต่ว่ามีขี้หนูด้วย ผมแจ้งพี่เจ้าของรถไปแล้ว อ่ะ ปิดเข้าไป โอเค เดี๋ยวผมจะประกอบชิ้นนี้ แล้วก็ประกอบชิ้นนี้ ก็จะเสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะวิธีการเสร็จตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้นะครับ เสร็จแล้วนะ นิดนึงจะมาให้ดูตรงนี้นิดนึง ก่อนเก็บ เราอย่าเพิ่งดันอันนี้ไป ชิ้นชิ้นเนี้ย ผมจะยึดขาไว้เห็นไหม เรายึดขาไว้แล้วเราก็ไขน็อตเข้าไป มันจะได้แข็งแรงนะครับไอชิ้นปรับแอร์เนี่ย เสร็จแล้วก่อนที่เราจะยึดหน้ากากวิทยุเข้าไปเนี่ย เราเอาอันนี้เก็บไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องถอดอีกรอบนึง นี่ใส่ชิ้นนี้เข้าไปก่อน ปั๊บ อย่างงี้ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ เก็บชิ้นบนลงไปครับ อึ๊บ อย่างงี้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ประกบชิ้นนี้ขึ้นลงไป อ่ะ อ่ะ อาจจะมีแกบนิดนึงนะครับ เพราะพูดตรงๆเลยมันไม่ใช่ของมัน มัน มัน มันเป็นหน้ากากที่เราเปลี่ยนนะครับ อาจจะนิดนึง อ่ะ เท่านี้เป็นเรียบร้อยนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ก็เหลือสองชิ้นนี่ผมใส่ไปละ ผมไม่ได้ถ่าย ขออนุญาตนิดนึงอ่ะ อยู่งี้ ใส่ลงไป เท่านี้เป็นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเอาเกมมาใส่ก่อนนะ เอ๊บ เขาจะมีโช้คอยู่ ดึงโช้คมาก่อน แล้วโช้คก็เกี่ยวก่อน ถ้าไม่เกี่ยวโช้คนะใส่ยาก นี่ ใส่พอเกี่ยวโช้คได้เสร็จแล้วก็ คำอย่างเดียวเลยนี้ผม ให้มันลงล็อก นะ โช้คมันเริ่มไอ้นี่ละ ไม่เริ่มไม่ค่อยดีละ อ่ะเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีใช้ครับพี่ เสร็จแล้ว